วันนี้พี่อิ่มจะสอนทุกคนทำสกุชชี่กระดาษ Gudetama กันค่ะ Gudetama หรือไข่ขี้เกียจนะคะ เป็นการ์ตูนที่ดูน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วหน้าตาเขาก็ตลกแบบนี้ค่ะ วันนี้ก็เลยจะสอนทุกคนทำสกุชชี่แบบง่ายๆกันค่ะ วิธีนี้เนี่ยน้องๆสามารถเอาไปปรับวาดรูปเป็นรูปอื่นได้นะคะ ทรงเขาเนี่ยก็จะออกมาเป็นกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ มาเริ่มทำพร้อมๆกันไปค่ะทุกคน ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้น้องๆเนี่ยวาดรูปตามไซส์ขนาดที่ต้องการได้เลยนะคะ ส่วนพี่อิ่มเนี่ยวันนี้จะใช้ขนาดสี่เซนค่ะ จะวาดแถวยาวนะคะ ทั้งหมดสี่ช่อง แล้วก็มีโผล่ขึ้นข้างบน แล้วก็ข้างล่างเนี่ยอย่างละช่องค่ะ นี่เลยค่ะ เค้าโครงของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนสีที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็น acrylic marker กันค่ะ ตัวนี้เนี่ยเพิ่งได้มาใหม่แล้วสีเขาดีมากๆค่ะทุกคน เวลาระบายก็คือลื่นมากนะคะ อันนี้ no spon นะคะ เป็นจัดหามาเองค่ะ สีที่พี่อิ่มใช้ก็จะมีสี่สีนี้เท่านั้นนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงสีกันเลยค่ะ ให้น้องๆเนี่ยลงสีพื้นก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งรายละเอียดภายหลังกันค่ะ ระหว่างที่เราระบายสีพื้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะมาตกแต่งหน้าตาของ Gudetama เนี่ย ให้เขาหน้าดูเหนื่อยเหนื่อยขี้เกียจแบบนี้กันค่ะทุกคน รายละเอียดของ Gudetama เนี่ยนิดเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นทำง่ายมากๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งแสงแล้วก็เงาให้เขาเพิ่มขึ้นค่ะ หลังจากที่เราตัดขอบเสร็จเรียบร้อยก็ได้เป็นรูปหน้าตาแบบนี้ค่ะทุกคนดูมีแสงและเงาด้วยนะ ขั้นตอนต่อไปค่ะที่น้องๆจะต้องมีก็คือสกอตเทปค่ะ เราจะมาเริ่มขั้นตอนการติดสกอตเทปกันเลย น้องๆหลายคนถามว่าทำไมต้องติดสกอตเทปนะคะ เพราะว่าถ้าเวลาเราไม่ติดเนี่ยบีบไปมากๆนะคะ กระดาษเขาก็จะเปื่อยยุ่ยแล้วก็ทำให้ขาดค่ะ พอเราตัดออกมานะคะ ก็จะได้ชิ้นส่วนแบบนี้ค่ะทุกคน สี่เหลี่ยมของเราเนี่ยก็จะมีทั้งหมดหกช่องแบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้น้องๆพับตามรอยของเส้นแบบนี้ได้เลยค่ะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างได้ด้วยสกอตเทปค่ะ ให้น้องๆนำสกอตเทปใส่นะคะ ปิดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ประกอบของเขาให้เสร็จเลยนะคะ จะเหลือไว้หนึ่งช่องสำหรับใส่ไส้เขาด้วยค่ะ เหลือไว้หนึ่งช่องแบบนี้นะคะ ทุกคนขั้นตอนต่อไปก็คือเตรียมไส้ที่เราจะใส่เข้าไปค่ะ น้องๆใช้อะไรก็ได้ที่น้องๆสะดวกได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้ที่พี่เอ็มใช้ก็จะเป็นใยสังเคราะห์ค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็ทำการปิดช่องนี้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนปิดให้มิดนะย้ำว่าให้มิดนะคะเพราะฉะนั้นเวลาปิดเนี่ยค่อยๆบีบแล้วก็ดูว่าลมออกช่องไหนเยอะที่สุดนะคะแค่นี้เราก็ได้สกุชชี่แบบง่ายๆ Gudetama ไข่ขี้เกียจเสร็จแล้วค่ะยังไงถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่อิ่มด้วยนะ